เมื่อเอ่ยถึงจังหวัดมหาสารคาม หลายคนคงนึกถึงเมืองแห่งการศึกษาและวัฒนธรรมของภาคอีสาน แต่ท่ามกลางความเจริญและวิถีชีวิตที่เร่งรีบ ยังมีสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นดั่งโอเอซิสแห่งความสงบ คือวัดป่าวังเลิง วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าขอนยาง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เป็นวัดป่านิกายธรรมยุตที่สืบสานแนวทางการปฏิบัติแบบพระสายวัดป่า เมื่อเดินเข้าสู่วัด สิ่งแรกที่จะสัมผัสได้คือ บรรยากาศร่มรื่นจากแมกไม้ใหญ่ที่โอบล้อมทั้งบริเวณ เสียงนก เสียงลมพัดคลอไปกับเสียงระฆังที่แผ่วเบา ทำให้ใจเราค่อยๆสงบลงโดยไม่รู้ตัว วัดป่าวังเลิงเป็นสถานที่ที่พระเถระผู้ใหญ่หลายรูปเคยจำพรรษา และเป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวบ้านในพื้นที่มาช้านาน ทุกๆปี วัดป่าจะมีงานบุญใหญ่ เช่น การทอดกฐินพระราชทาน และการทอดผ้าป่าช่วยชาติ พุทธศาสนิกชนทั้งใกล้และไกล ต่างหลั่งไหลมาร่วมทำบุญ สร้างบรรยากาศแห่งความเลื่อมใสและความสามัคคี นอกจากจะเป็นสถานที่ทำบุญแล้ว วัดป่าวังเลิงยังเป็นที่พึ่งทางใจของผู้แสวงหาความสงบ หลายคนคงเลือกมาที่นี่เพื่อปฏิบัติธรรม ฝึกสติ และเรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างมีสมดุล ด้วยวิถีแห่งวัดป่า ทำให้ผู้ที่มาเยือนรู้สึกได้เสมือนได้กลับคืนสู่ความเรียบง่าย ได้ฟังเสียงธรรมชาติแทนเสียงความวุ่นวายในเมืองใหญ่ วัดป่าวังเลิง จึงไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ทางศาสนา แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้และสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีอีสาน ทุกมุมของวัดสะท้อนถึงความศรัทธา ความเรียบง่าย และความเมตตาที่พร้อมต้อนรับผู้มาเยือนทุกคนอย่างอบอุ่น สำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่พักใจ อยากสัมผัสความสงบ หรืออยากหาพื้นที่เพื่อปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง วัดป่าวังเลิง จังหวัดมหาสารคาม ก็คือหนึ่งในคำตอบของคุณที่คุณจะไม่มีวันลืม